สวัสดีครับ ผม เป็นต่อ อยากคลิปนี้ก็คือ มัน จะเริ่มต้นเทศกาลสงกรานต์แล้ว ก็เลย อัพคลิปลง YouTube ฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆใน YouTube ที่ ได้ดูคลิปของผม แล้วก็ขอบคุณที่ คอมเมนต์ที่มากดไลค์ สงกรานต์นี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> พอดีไม่ได้เข้าหน้าเทศกาลไม่ได้ซื้อเสื้ออะไร งานยุ่งมาก ก็เลยได้แต่เสื้อแบบนี้ ก็ฝากความหวังว่า เทศกาล สงกรานต์กลับบ้าน ก็ดูแลตัวเองดีๆหน่อย เรื่องอุบัติเหตุการเดินทางดื่มเหล้าก็ให้พอดีไปถึงที่พักแล้วค่อยดื่มกันนะ เวลาขับรถขับลาอย่าดื่ม อันตราย แล้วก็ ปีใหม่ไทยสงกรานต์ ก็เซลฟี่มาฝากกันบ้างนะครับ ก็ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกลับมาทำงาน ก็ สงกรานต์ก็เป็นห่วง แล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่ ดูคลิปของผม แล้วกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์บ้างอะไรบ้าง หลายๆคลิปก็มีคนมาเข้ามาดูก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามผม ถึงแม้จะน้อยแต่ก็ภูมิใจ ที่มีคนติดตามคลิปของผม ขอบคุณมากถ้าเกิดมีรายได้ ของ YouTube เข้ามาแล้วผมมีเงินผมก็จะ ไปท่องเที่ยวคลิปเหมือนมิสเตอร์ฮอสเซีย ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับบ๊ายบาย